นี่ครับเป็นปลาบึกเนี้ย ความจำการแล้วใช่ไหม เป็นปลาบึกที่บ่อ NB ครับดูนะครับคันนั้นอ่ะเป็นของผมเป็นคันบิวครับเป็นคันทะเลแล้วมาบิว ส่วนรอกก็เป็น จีแม็ก Power X นะครับสัญญาณเสียงที่ดังกระหึ่ม
ปลาอะไรวะ
ก็ชวนคุณพี่ตักให้หน่อยครับตอนนี้กำลังจะถ่ายรูปอยู่จะลง YouTube ฮะ
ฮะ
หวานตักให้หน่อย
ปลาบึก ตัวถ่ายตัว
แม่งฝันว่าไปไหว้คนตาย ใช้ธูป3 ดอก
ทำไมอ่ะ
เรียงกัน3 อันก็3 3 3มันออก3
3 3
3 4แล้วซื้อ555มันออก555ล่าง เย็ดเป็ด เข้าจนได้ไหม
โอ้โหครับ
โอ้ใหญ่เหมือนกันไหมตัวนี้
สายบิ๊กบิ๊กบิ๊กครับ
แล้วไม่ให้เพื่อนเล่นวะ
ไม่ไหว <laughs> ไอตูเล่นตั้งนาน
เนี่ย ดูรอบชัดๆนะครับ มา
ไม่เห็นไม่เห็น จีแม็ก
จีแม็กจีแม็ก ไม่มีตัวเกียร์ครับ
แค่นี้ทำเป็นหอบชิบหายหอบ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 
ครับเชิญพี่เค โชว์ตัวปลานะฮะว่าบ่อ NB ของเรานะ โอเคยัง การปล่อยครับต้องใส่น้ำหน่อยฮะ เพื่อให้ปลาปรับสภาพ
เอ็นอะไรวะเนี่ยตูน เบ็ดเปล่าวะนะ
โอเคครับ